สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาขุดอิหยัง ขมิ้น ขมิ้นขาวเนี่ยพี่น้อง อันนี้เป็นขมิ้นขาวเนาะ ปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว อันนี้มันแห้งแล้ว สิมาขุดเบิ่ง โอ้ย อันขุดดีๆ ก็บ่ได้เอามาพี่น้อง ได้แต่นี่ <laughs> แนวขุดก็ได้ โอ้ยเนาะ เอาเท่าที่มีเนาะ <laughs> บ่ได้เตรียมมา เดี๋ยวมาเห็นแล้วก็เลยคิดได้ว่า โอ้ ปลูกขมิ้นขาวเอาไว้แบบนี้ ขมิ้นขาวนี่เป็นสมุนไพรเด้อพี่น้อง แก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ กินกับป่น กินกับลาบ กินกับแจ่ว อันนี้ก็ดีอยู่เด้พี่น้อง แซ่บอยู่เด้ เนี่ยเป็นสมุนไพรก็ได้ เป็นผักก็ได้ เครื่องเคียง โตแมงสาบตายนะ โอ้ย ดินก็แข็งแข็ง แต่มันเป็นหน้าแล้งเนาะ มันแห้ง เป็นสมุนไพร อันนี้ดีใจ ได้ส่ำนี้ก็ดีใจเด้พี่น้อง เพราะว่าบ่เคยปลูกได้แบบนี้หั้นนะ เป็นเทื่อแรกเลย อันนี้เทื่อแรกที่ปลูกได้แบบนี้ ก็กำลังขุดเบิ่งว่าสิได้ โอ้ย ถืกอีหยังเนาะนี่ ถืกหัว เนี่ย โอ้ย เสียดายเด้พี่น้อง เสียดาย เสียมสับ โอ้ย สิขุดจั่งใดเนาะ สิบ่ให้สับหัวเพิ่น เสียดาย สิขุดจั่งใดเนาะ โอ้ย อันขุดดีๆ ก็บ่ได้เอามา บ่อยากให้สับหัวเพิ่นเนาะ เสียดายนี่นะ เนี่ย โอ้ แสดงว่าหัวใหญ่อยู่ด้วยนี่ โอ้ย สิไหวบ่เนาะ เอานี่ขุด ถ้าสิเอาน้ำใส่ซะก่อนเลย มันก็สิเละอีกละ ดินก็สิเละ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ โอ้ย ตื่นเต้นเลยพี่น้อง ได้ส่ำนี้เนี่ย นี่อันหัวส่ำน้อยๆ ส่ำนี้ก็ <laughs> บ่ถิ่มเด้นี่ ส่ำน้อยๆ ส่ำนี้ก็บ่ถิ่มเด้ เอา เก็บเอาหมด ปลูกครั้งแรกได้ส่ำนี้ก็ โอ้ย ดีใจ ซื้อมาจากตลาด ซื้อพันธุ์ที่เพิ่นเอามากินกันนะคะ ก็เสียดายก็เลยไปปลูกเหมือนกันนะ พอเอามาปลูกต้นน้อยๆ แต่พอเพิ่นออกมาได้ส่ำนี้ก็ดีใจอย่างคักเลยล่ะ พอหน้าแล้งกะดินกะแข็ง พอหน้าฝนดินกะเหนียว เพราะมันเป็นดินเหนียวเนาะ เบิ่งเด้อ โอ้ย ยังแน่นอยู่เลย เฮ็ดจั่งใดเนาะ ต้องไปเอาอันขุดดีๆ มาเนาะ โอ้ย ไปเอาอันขุดดีๆ มาก่อนพี่น้อง อันนี้ย่านขุดหัวมันนะเนาะ เสียดายนะ บ่อยากขุด บ่อยาก ย่านสับหัวมันนะนี่ แสดงว่ากอใหญ่ หัวใหญ่อยู่เด้นี่ คนที่เพิ่นปลูกได้ดีได้หลายแล้วเพิ่นก็บ่ตื่นเต้นดอกเนาะ อันนี้เฮาปลูกเทื่อแรกนะ ปลูกเทื่อแรกได้เท่านี้ก็ โอ้ย ตื่นเต้นดีใจพอแฮงแล้ว ลองดึงเบิ่งนะ ลองดึงเบิ่งกะเด้อ อุ้ย ยังแน่นแล้ว โอ้ย บ่ได้ ได้อันขุดอันใหม่มาแล้วพี่น้อง สิขุดเบิ่งดีๆ เบิ่งนะ งัดแล้วเด้นี่ ขุดบ่เป็นเนาะ โอ้ หัวใหญ่ หัวงาม ว้าว โอ้ ได้บักใหญ่เลย เนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่ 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 โอ้ย คักขนาด ตอนปลูกนะต้นน้อยๆ หัวน้อยๆ เดียว แต่พอออกมาแบบนี้แล้วได้หัวใหญ่แบบนี้ โอ้ย เนี่ย โอ้ย คัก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  มันแตกแขนงดีเนาะ เนี่ย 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 โอ้ย คักขนาด โอ้ย นี่ เสียมสับ เป็นหยังดอกเนาะ ยังงามอยู่ โอ้ย นี่คักแท้ยัง คัก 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 คักขนาดเลย หัวแตกสับลับเลย สองกอ อุ้ย อุ้ย หัก โอ้ เสียดายเด้ ได้หลาย ได้หลาย แตกกอใหญ่ ใส่ใบตองนี่ โอ้ย คักพี่น้องเอ้ย เก็บเอาหมดเลยนี่ หัวเล็กหัวน้อยก็สิเก็บเอาหมดเลยนี่ เสียดาย โอ้ย นี่ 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 อุ้ย นี่ อุ้ย บ่แม่น นี่ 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 กวาดเอาให้หมดนี่แหละ ปีหน้าจึงปลูกใหม่เนาะ เอาพันธุ์ไว้ เอาพันธุ์ไว้ก็ปลูกใหม่อีก หมดแล้วนะ โอ้ หอม หอมขมิ้น ขมิ้นขาว อ่ะ หมดแล้วนี่ อ้าย ได้หลาย